สำหรับบริษัทศรีนานาพร มาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชนหรือ SNNP ที่จะเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเร็วๆนี้นั้นนะคะ วัตถุประสงค์ในการระดมทุนก็คือการไปสู่ตลาด CLMV เริ่มที่กัมพูชาและเวียดนามกันก่อน แต่กลยุทธ์อะไรที่เราจะมัดใจและครองส่วนแบ่งทางการตลาดของตลาดนี้นั้น เราไปร่วมฟังมุมมองจากทางผู้บริหารสายงานธุรกิจที่เปลี่ยนจากธุรกิจยี่ปัวซาปัวมาเป็นธุรกิจ Regional Company กันเลยค่ะ คุณถากรคะถ้าเราพูดถึงศรีนานาพรมาร์เก็ตติ้งเนี่ย
ครับ
คนทั่วไปเขาจะนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรกเลยคะ
ถ้าพูดถึง sales marketing ณวันนี้นะครับ คนอาจจะไม่รู้จัก
อืม
เพราะว่าจริงๆเราอ่ะเน้นสร้างในแบรนด์ ถ้าพูดถึงแบรนด์ของเราก็คือเจเล่
ค่ะ
คือเบนโตะ ก็คือผลิตภัณฑ์บิสกิตโลตัส คือแล้วก็ตัวน้ำอะควิดนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์น้ำ มะพร้าวเฉาก๊วยตาเมจิกฟาร์ม
อืม
แล้วก็มีตัวเล็กๆน้อยๆอีกเยอะครับ มีเยลลี่แบรนด์ฮีโร่ถ้วยเล็กที่โด่งดังมากในตลาดอาเซียน ใน CLMV เนี่ยเยลลี่ฮีโร่เราเป็นเบอร์หนึ่งเลย แล้วก็ผลิตภัณฑ์เวเฟอร์แบรนด์ช็อกกี้ แล้วเรายังมีอีกหลายแบรนด์ที่เรา เลิกทำไปแล้วนะครับ เยอะมาก อย่างปังปี๊บ สมัยก่อนถ้าคนซื้อปังปี๊บต้องรู้จักแบรนด์ดอกบัว
ค่ะ
เพราะว่าดอกบัวเป็นเบอร์อันดับ2ของประเทศนะครับ ก็เราหลายเพียงตัวนี้เราเลิกไปเพราะเนื่องจากว่าไลฟ์สไตล์ผู้บริโภคมันเปลี่ยน
อืม
นะครับ เราก็ปรับปรุงตัวผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมก่อน
ค่ะ
จริงๆแบรนด์ดอกบัวก็คือที่มาของแบรนด์โลตัส
โลตัส
พูดตรงสินค้าหลักเราเนี่ยที่เป็นอันดับหนึ่งเลยคือเจเล่ แล้วก็คือเบนโตะ แล้วคือบิสกิตโลตัส ส่วนตัว Magic Farm หรือโควิดเนี่ยเป็นแบรนด์ที่เราถ้าเปรียบใน portfolio เนี่ยมันเหมือน cash cow
อืม
คือเป็นแบรนด์ที่เราไม่ทำตลาดมากนัก แต่เรามีช่องทางจำหน่ายของตัวเราเอง แล้วมี sum volume ตัวหนึ่งที่เราทำแล้วไปเรื่อยๆตลอด เพราะฉะนั้นเราก็จะปล่อยให้มันค่อยๆโตไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เราไม่ได้คิดที่จะ
อ๋อ ไม่ไป strict กับเขาขนาดนั้นเออ
ใช่ไม่คิดที่จะเข้าไปแข่งขันกับเขาอย่างสูง เพราะว่าเนื่องจากว่าอย่างเจเล่เนี่ยเรารุกเต็มที่เพราะเราคือเบอร์หนึ่งของตลาด
อืมอืม อืม
ซึ่งในแง่ถ้าเราไม่ทำอะไรตลาดก็ไม่โต เพราะฉะนั้นเราจะดู โอกาสมากกว่าทางการตลาด ซึ่ง เราค่อนข้างวางแผนไว้ชัดเจนว่าเยลลี่เจเล่เราจะโตยังไง บิสกิต snack เราจะโตยังไง แล้วก็ในส่วนของเครื่องดื่มเราจะไปยังไง เพราะฉะนั้นเราจะมีค่อนข้าง แผน ABC ครับ
ค่ะ
การเติบโตของตัวสินค้าแต่ละตัวเนี่ยก็ต้องมาจากโน้ตฮาว เราจะมี R&D ที่เราค่อนข้างแข็งแรง และ R&D เราเนี่ยก็จะมาจากการที่เราหาข้อมูลแล้วเราก็ search ข้อมูล จากผู้บริโภคว่าเทรนด์ของผู้บริโภคตอนนี้คืออะไร สิ่งที่พวกชอบคืออะไร
อือฮึ อืม
นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วในอีก 2 ปี 5 ปีข้างหน้า ลักษณะของตลาดเทรนด์จะไปทางไหน สมัยก่อนเมื่อสัก 30 ปีแล้ว ตลาดเยลลี่คือตลาดถ้วยเล็ก
อ่าใช่ค่ะ
แบรนด์หลักก็จะมีบีโป้มีอิมพีเรียล
อืมอืม
นะครับ แล้วก็มีเซี่ยงไฮ้แต่แล้วก็ยังมีเรา
อืม
ก็คือเจเล่เจเล่ก็คือแบรนด์ที่ 4 ของตลาด แต่พอเรามองโอกาสเห็นว่าเยลลี่เนี่ยพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยน มันจะไม่ได้อยู่แค่นี้ นั่นทำให้เราสร้างเจเล่ บุกถ้วยใหญ่ขึ้นมา 5 บาท
อืม
เราคือเจ้าแรก หลังจากเราสร้างบุก 5 บาทขึ้นมาเราอยู่ในตลาดมา 7-8 ปีเราก็มองว่าตลาดเปลี่ยนแน่นอนพฤติกรรมพวกเปลี่ยนละ
อืม
ต้องการสะดวกสบายขึ้น ต้องการสินค้าที่มีประโยชน์มากขึ้น ต้องการขนมที่กินแล้วมีประโยชน์ อร่อยด้วยมีประโยชน์ด้วย
ค่ะ
เราก็เลยออกเจเล่ บิวตี้ออกมา
น่าสนใจตรงที่คุณถากรบอกว่าเรามีโอกาสของการไปในแต่ละตลาดด้วยนะคะ
ครับ
story ของเจเล่อันนี้เมย์ทราบแล้ว พอนี้มาดู story ของเครื่องดื่มบ้าง
คือผมเป็นคนทำงาน ผมเนี่ยจะไม่ได้ทั้งทำงานอยู่ในออฟฟิศ
ค่ะ
ชีวิตครึ่งหนึ่งผมอยู่ในตลาด
อืม
ก็คือไปหาลูกค้า ไปเยี่ยมลูกค้า ไปคุยลูกค้า ไปกับลูกน้อง
อืม
เราก็จะเห็นว่าเฮ้ย ไอ้น้ำมะพร้าวเนี่ยใส่โหล น้ำเฉาก๊วยใส่โหล ตักแก่แก้วขาย
อืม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 
เยอะหมดเลย ในตลาด
อืมอืม
มีน้ำแดงด้วย น้ำแดงก็คือน้ำเฮลบอยด้วย
ค่ะ
แล้วเราคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเราเอาผลิตภัณฑ์พวกนี้มาทำให้สะดวกขึ้น ให้สินค้ามีมาตรฐานมากขึ้น
อืม
แล้วรสชาติให้มันเชื่อถือได้ในแง่ของคุณภาพ ในแง่ของรสชาติ เราก็เลยพัฒนาน้ำมะพร้าวกับน้ำเฉาก๊วย มาเมื่อสัก 10 ปีที่แล้ว ต้องเรียก 10 ปีที่แล้ว เพราะว่ามันมีมาตั้งแต่ปี
อืมอืม
54 55 ครับ
อืม
แล้วก็สำเร็จเรื่อยมานะครับ ก็มียอดขายที่ดี เพราะว่าสินค้าเราเป็นที่ชื่นชอบของผู้บริโภค เพราะฉะนั้นเราจึงยอดขายที่ดีในแมคโคร
อืม
ในเซเว่น แต่สินค้าตัวนี้เราก็พยายาม เราก็สร้างของมันไปเรื่อยๆ คือให้มันเติบโตไปเรื่อยๆ สิ่งที่เราเน้นตรงนี้มากกว่าคือเราเน้นเรื่องการกระจาย
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆตลาดน้ำเนี่ยการกระจายเป็นสิ่งสำคัญ
อืมอืม
ถ้าพูดถึงการกระจายเดี๋ยวอาจจะเล่าไปถึงว่าทำไมเราถึงต้องไปสร้างสิริโป
เออ
นะครับ ซึ่งสิริโปเป็นสัตว์ลูกของเราอีกอัน
ก่อนจะไปสิริโปรเมย์อยากทราบนะคะว่า
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันมีทั้ง snack ด้วยแล้วก็เครื่องดื่มด้วยอยากรู้
ครับ
ช่องทางในการขายของเรามากกว่าว่ามันแตกต่างกันไหมคะของสอง product นี้
มันก็ไม่เหมือนกันทีเดียว แต่ก็มันก็ไม่แตกต่างกันมากนัก
อืมอืม ค่ะ
เพราะว่าใน grocery ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ ร้านขนมทั่วประเทศไทยเนี่ยมีสัก 300,000 กว่าร้าน จะเป็นร้านที่ขายพวก เบเวอเรจอย่างเดียวเนี่ย ส่วนหนึ่ง
อืม
และร้านส่วนใหญ่ที่เหลือเนี่ยจะเป็นร้านขายทั้งเบเวอเรจขายทั้ง snack เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยู่ได้ทั้งสองฝั่ง
ทีนี้มาดูกันว่าสิริโปรที่เรา ได้มอบหมายให้เขาเนี่ยไปกระจายสินค้าเนี่ยอยากให้เล่าถึงโมเดลของซีโปรให้
ครับ คือต้องย้อนกลับไปนิดหน่อยครับว่าคือบริษัทเราอะครับเมื่ออดีตเนี่ยสัก10กว่าปีที่แล้วเราเนี่ยจะเชี่ยวชาญตลาด
คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
GT มากอย่างที่เรียนว่าผมอยู่ในธุรกิจนี้มานานมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะรู้จักลูกค้าดี
ค่ะ
หยี่ปัวทั่วประเทศเนี่ยเป็นพันธมิตรที่ดีกับเราเพราะว่าด้วยหนึ่งความรู้จักกันที่มีรู้จักกันมานมนาน
อืมอืม
สองคือการที่ค้าขายกันมาแล้วมีประโยชน์ร่วมกันมานานทำให้รู้จักกันดีๆเนื่องจากตลาดมันเปลี่ยน
ค่ะ
พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยน มันมีร้านอย่าง convenience store อย่างเซเว่นซึ่งพอพวกนี้เกิดมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยในขณะที่ พฤติกรรมของ ลูกค้าเราก็คือหยี่ปัวเนี่ยพอยุคเมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ยเถ้าแก่ทำเองทุกอย่างทำเองไม่ค่อยมีปัญหา พอหลังจาก 20 ปีขึ้นมาแล้วเนี่ยพอลูกๆเริ่มโต คนทำเก่าเริ่มคนเถ้าแก่คนเก่าเริ่มแก่ แต่ลูกๆโตแล้วไม่อยากรับไม่อยากทำ <laughs> มันก็เลยทำให้ ธุรกิจ partner เราที่เป็นยี่ปัวซาปัวเนี่ยเริ่มถดถอยหายไป
อืม
แล้วก็มีแมคโครมีเซเว่นอะไรขึ้นมาแทนแต่ขณะที่แมคโครเซเว่นเนี่ยค่าใช้จ่ายแพงมาก
ค่ะ อืม อ๋อ
เราก็เลยมองว่าเราต้องมีระบบจัดจำหน่ายที่เป็นหน่วยรถ cash sale เป็นระบบที่สามารถกระจายได้ทั่วได้ถึง
อืม
เพราะอย่างที่บอกว่าลูกค้าที่มีในตลาดเนี่ยประมาณ 300,000 กว่า 400,000 เนี่ยเรามองว่าเราต้อง cover ให้ได้1 ใน 3ด้วยตัวเราเอง แต่ด้วยหลังจากนั้นเนี่ยด้วยระบบตลาดมันจะ cover ตามอีก มันจะทำให้เราสามารถ cover ตลาดได้ประมาณ3 ใน 5 หรือ 4 ใน 5 ของตลาด
ค่ะ
เราก็เลยมองว่าเราต้องสร้างสิริโปรขึ้นมาเพราะเผอิญโชคดีว่าคือก่อนจะเราเป็นสิริโปรเนี่ยเราเอาสินค้าไปฝากคนอื่นไว้เหมือนกับลูกฝากเขาเลี้ยงครับ
อืม
ไปฝากเดอะเบล เดอะเบลคือตัวแทนจำหน่ายกระทิงแดง
ค่ะ
ไปฝากดิแทม แม้แต่คาราบาวเราก็ไปฝากมา
ไปฝากประกันอ๋อ
ครับ เราก็เลยมองถึงเวลาเราต้องสร้างของเราเองขึ้นมาเอง ก็คือที่มาที่เราสร้างสิริโปร
อืม
วันนี้สิริโปรเรา cover ลูกค้าได้มาสัก 70,000 ซึ่งเรามองว่าภายในปีนี้สิ้นปีนี้หรืออย่างช้าคือ quarter หน้าเราน่าจะขึ้นได้ถึงแสนราย
ค่ะ
จากจำนวนรถ200กว่าคันตอนนี้เรามีรถ100กว่าคันซึ่งวันนี้เริ่มเสร็จเริ่มที่จะเห็นรูปเห็นร่างแล้วเริ่มเป็นไปตามทิศทางที่เรากำหนดแล้ว
อืม
ซึ่งผมคิดว่าภายในอย่างที่เรียนครับภายในสิ้นปีนี้หรืออย่างช้า quarter หน้าเราน่าจะเพิ่มรถได้จาก170คันน่าจะได้ถึง250
ช่องทางในการกระจายรายได้ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งพอสมควรเลยนะคะที่สำคัญเรามีไม่ได้ให้กระจายในประเทศด้วยเราไปกระจายยัง
ครับ
CLMV
ครับครับ
อาเซียน จีนยุโรปแล้วก็อเมริกา
ครับ ครับ
ทีนี้ค่ะก่อนจะไปต่างประเทศเนี่ยขอดูสัดส่วนรายได้ในประเทศกับต่างประเทศก่อนว่าตอนนี้เราสถานะเป็นไงบ้างคะ
ครับ คือตอนนี้ถ้าพูดถึง ในประเทศต่างประเทศ 80-20 ก็ประมาณนี้
อืม
เราอะทำต่างประเทศมานาน
ค่ะ
แต่เมื่อก่อนเนี่ยครับการทำต่างประเทศเนี่ยเราทำเน้นเป็น export เป็นหลักจริงๆอย่างตลาด CLMV เนี่ยเราเข้าไปตั้งแต่ปี 4041 นะครับ
ค่ะ
เพียงแต่เราเข้าไปตั้งตัวแทนแล้วเราก็ค่อยๆจัดจำหน่ายให้สินค้าค่อยๆเข้าขายไปเรื่อย จนมาประมาณปีสัก556เนี่ยทางผู้ใหญ่คือคุณนิวัฒน์ประธานเนี่ยแกบอกว่า
ค่ะ
เราต้องขยายละเพราะว่าเนื่องจากว่าด้วย vision แกมองบอกว่าใน อีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยตลาดอาเซียนมันจะกลายเป็น single market เพราะว่าด้วย tax ด้วยทุกอย่างที่มันเปลี่ยนไปมันทำให้มีคู่แข่งต่างชาติเข้ามาสินค้าเราที่นิยมมากในหลาย ๆ ประเทศ ตัวเวียดนาม ตัวเขมร ประเทศลาว
ค่ะ
พม่า แล้วก็เกาหลี แล้วก็ที่ มาเลเซีย CLMV เนี่ยสินค้าเรานิยมค่อนข้างมาก
ค่ะ อืม
เพราะส่วนหนึ่งเนี่ยด้วยไลฟ์สไตล์ผู้บริโภคที่นู่น ลักษณะของการ taste สินค้ารสชาติอะไรเนี่ยใกล้เคียงประเทศไทยมาก แล้วก็ทำให้สินค้าเราติดตลาดในประเทศพวกนี้หลายตัว อย่างตอนนี้ถ้าคุณไปดูที่เขมรคุณไปดูที่เวียดนามเนี่ย ในกัมพูชาเนี่ยครับแบรนด์โลตัสเราเป็นเบอร์หนึ่ง
อือฮึ
เลยนะครับ
ค่ะ
มีแต่คนเลียนแบบเรา
อืม
แบรนด์เจเล่บิวตี้ถึงแม้เพิ่งเข้าไป แต่ก็แข็งแรง เพราะว่าแข็งแรงเนื่องจากว่าที่กัมพูชาเนี่ย เยลลี่ถ้วยเล็กเราเยลลี่ฮีโร่ที่ผมเรียนเมื่อกี้นะครับเราเป็นแบรนด์แข็งแรงมากในที่นู่น
อืม
ทำให้คนเนี่ยรู้จักสินค้าเราพอสมควร และความนิยมค่อนข้างเยอะ ส่วนเบนโตะเนี่ยต้องขอบคุณดาราเกาหลีครับ เพราะว่า
อืมค่ะ
ดาราเกาหลีชอบสินค้าเรามาก
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยมีพวกโอป้าคนไทยนะครับ เวลาอยากให้ดาราเกาหลีเข้ามา จับไม้จับมือเนี่ยเขาทำเป็นโตะเป็นพวงมาลัยนะครับเอาไว้ถือแล้วก็รอคล้อง
อ๋อ
ดาราเกาหลีจะเข้ามาเลยครับอันนี้คือความโชคดีของเราก็ทำให้สินค้าเราที่ตลาดง่ายแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบเพราะว่าอันนี้ต้องพูดนิดนึงเพราะวัฒนธรรมเกาหลีหนังเกาหลีมันเข้าไป
อ๋อ
ในบ้านเขาเยอะมากแล้วก็ฮิตเหมือนบ้านเรานี่แหละ
ในบ้านเขา อ๋อ ค่ะ
แล้วคนที่นู่นก็เล่นออนไลน์เหมือนกัน
อืม
มันก็เลยทำให้เห็นอินสตาแกรมเห็นอะไรพวกนี้บวกกับเราเข้าไปทำตลาดจริงจังด้วย เราไม่ได้แค่อาศัยกระแสเกาหลี แต่เรามองแต่ว่าเราเข้าไปทำโปรโมชั่น เราเข้าไปทำ display เราเข้าไปทำการกระจาย เราเข้าไปทำโฆษณา ซึ่งเราเริ่มเข้าไปทำจริงๆเนี่ยตั้งแต่ปี 58 59 ครับ ที่เข้าไปทำตลาดในกัมพูชา แล้วก็เวียดนาม ทำให้ทุกวันนี้ผลบุญมันทำให้product เราเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบ และเป็นที่นิยมอย่างมาก ใน 2 ประเทศนี้ ส่วนพม่าก็เป็นประเทศที่บริษัทเราเข้าไปทำตลาดนานแล้ว แล้วก็สินค้าเราที่ชื่นชอบเยอะเหมือนกัน แต่ว่าจะไม่ใช่เป็น เจเล่นะเจเล่บิวตี้ถือว่าโอเคในพม่าไม่เท่าไหร่ แต่ตัวที่ดีสุดคือฮีโร่แล้วลองมาตัวที่ดีต่อไปที่มีแบรนด์หน่อยก็คือเบนโตะ แล้วก็เวเฟอร์ช็อกกี้
ค่ะ
แต่พม่าเนี่ยเราค่อนข้างดังแต่โลตัสในพม่านี่เรายังธรรมดา
อืม อืม
นะครับ
อืม
ส่วนในลาวนี่เราดีทุกตัวเลย
ค่ะ
ทีนี้การที่เราไปอยู่ประเทศ กัมพูชากลับไปอยู่เวียดนามเนี่ยครับ
เวียดนามอ่า
เราทำการ survey แล้วเราประเมินว่า กัมพูชากับเวียดนามมีความพร้อมมากที่สุด เราเลยไปทำสองที่นี้ก่อน
อืม
เพราะเนื่องจากว่า 1 ฐานประชากร เวียดนามมีประชากรจะครบ100 ล้านภายใน2 ปีข้างหน้า
ค่ะ
วันนี้กัมพูชามีประชากร 17 ล้าน ประเทศกัมพูชาเป็นประเทศที่กำลัง ปรับตัว จากประเทศเกษตรกรรมเป็นประเทศกึ่งอุตสาหกรรม บวกกับสินค้าเรามีฐานค่อนข้างดี แล้วก็เรามีpartner ที่ดี ด้วยที่ กัมพูชา partner เราก็คือ ทิฟฟี่ นะครับ
อืม
ซึ่งเขามีสถานีโทรทัศน์อยู่ที่นู่น
อืม
ก็เลยถือเป็น partner ที่ดีเพราะว่าเขาช่วยสนับสนุนสินค้าเราได้เยอะมาก
ค่ะ
เราก็เลยเริ่มสร้างฐานที่กัมพูชาก่อน ก็เวียดนามก็เหมือนกัน เพราะว่าเนื่องจากเวียดนามประชากรเยอะมาก แล้วเวียดนามมีความมั่นคงมากเรื่องของการเมือง แล้วก็นโยบายรัฐบาลที่ชัดเจน
อืม
ไม่มีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เราอะมองตลาด CLMV
ค่ะ
เป็นบ้านพี่เมืองน้องของเรา เราก็มองว่าอาเซียนเนี่ยน่าจะมีความสัมพันธภาพการค้าขาย
อืม
ได้ เยอะกว่านี้ น่าจะอิสระมากกว่านี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าการสร้างโรงงานในกลุ่มประเทศเหล่านี้เนี่ยเป็นโอกาสของเรา
อืม อืม
และอีกอันหนึ่งก็คือต้องอย่าลืมว่า อาเซียนเราเนี่ยครับ มันคือครัวโลกนะครับ เรามองว่าวันที่เราเข้าไปสร้างโรงงานที่นู่นเนี่ย สิ่งที่เราทำให้เราได้เปรียบคือ 1 เราสามารถปรับเรื่องของ pricing pack size เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถปรับไซส์ของเราให้เหมาะสมกับตลาด
อืม ค่ะ
เป็นไซส์ mass ของเขา
อืม
ทำให้เราสามารถกระจายสินค้าได้ดีขึ้น
อืม
สามารถกระจายสินค้าที่ทะลุทะลวงไปทั่วประเทศเขาได้
ค่ะทีนี้วัตถุประสงค์ในการเข้ามาระดมทุนเนี่ยหลักๆที่เราต้องมาให้ทุกคน
ครับ
รู้จักเราว่าเนี่ยเราเป็นผู้ผลิต
ครับ
Product เหล่านี้เนี่ย
ครับคือมันมาจาก vision ของท่านประธานเรานะครับ เพราะว่าอย่างที่เรียนนะครับว่าตลาดเนี่ยเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไป
อืม
การแข่งขันเนี่ยมันแข่งขันสูงขึ้น เพราะว่าเนื่องจากว่าเราไม่ได้แข่งขันเฉพาะในประเทศ เรามีผู้ผลิตต่างประเทศเข้ามาเยอะแยะหมด แล้วผู้บริโภคเองก็มีการเปลี่ยนแปลง ในขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้หวังว่าจะอยู่แค่ในประเทศไทย เรามองว่า เราอยากจะเข้าไปทำตลาดใน CLMV
ค่ะ
ในเมืองไทย เรามองว่า CLMV กับเมืองไทยเนี่ยอนาคตมันคือ Single Market
อืม
มันหมายถึงว่าเป็นประเทศที่เป็นตลาดที่เราสามารถส่งสินค้าเข้าไปขายแล้ว CLMV สามารถส่งสินค้ากลับมาขายบ้านเราได้ภายใต้บริษัทจำหน่ายที่เรามีเครือข่ายไว้ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว
มา อืม
เพราะเรามีทีมขายทั้งในเวียดนามทั้งในกัมพูชาและในเมืองไทยเอง เพียงแต่พวกนี้ต้องใช้ทุน
อืม
นั่นคือเหตุผลที่เรามองว่าเราถึงอยากได้ partner
ค่ะ
เพราะเรามองว่าอนาคตเนี่ย การแข่งขัน ในตลาดมันเป็นตลาดของผู้ที่พร้อม ซึ่งเราก็มองว่าเราเลยอยากได้ partner ซึ่ง partner เราก็คือผู้ลงทุนหรือนักลงทุนนี่แหละครับ
อืม อืมอืม
ที่เราอยากได้เข้ามาร่วมกับเรา
โอเคค่ะงั้นทีนี้อยากฝากอะไรถึงนักลงทุนที่อยากจะเป็นส่วนร่วมส่วนหนึ่งในการจะนำพา
ครับ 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 ครับ
SNNP เนี่ย
ครับ
ไปโลดแล่นอยู่ในตลาดของ CLMV และอาเซียนบ้างคะ
ครับ ครับ ครับครับครับ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนักลงทุนครับที่ ให้โอกาสเราได้อธิบายได้ แล้วก็ขอบคุณนักลงทุนที่สนใจเรา แล้วเรามีแผนในการที่จะเติบโตนะครับบริษัทแล้วเรามีเป้าหมายที่อยากจะนำบริษัทเราเนี่ยขึ้นไปเป็น regional ไปเป็นบริษัทอันดับหนึ่งในกลุ่ม เยลลี่และ snack ในตลาด regional นั้นเรามีความมุ่งมั่นที่จะนำบริษัทให้เติบโตไปในแนวทาง ที่เราได้กำหนดไว้ ซึ่งเราก็ ต้องขอขอบคุณท่าน ผู้ลงทุนทุกท่านที่มอบโอกาสนี้ให้กับเรา ในการที่มาร่วมลงทุนนะครับ ร่วมเป็น partner ร่วมเป็นผู้สนับสนุนเรา เราสัญญาว่าเราจะทำบริษัทเติบโตต่อเนื่อง และก็ทำบริษัทเราให้ไปถึง ฝันถึงเป้าที่เราตั้งไว้คือเป็นเบอร์หนึ่ง ใน regional นี้นะครับ